ทำไมกินยาความดันแล้วจึงขาบวมนะคะ ให้คุณลองสังเกตดูนะคะ โดยวิธีการถ้าสมมติอันนี้เป็นหน้าแข้งของเรานะ แล้วมันจะมีแนวสันกระดูกใช่ไหมคะ แล้วเราลองกดดูเนี่ยนะคะ แล้วมีรอยบุ๋มลงไปนะคะ แสดงว่าคุณมีภาวะขาบวมนะคะ หรือว่าตัวบวมนั่นเอง ยังไงนะคะ ลองสังเกตนะคะ ปัจจัยหนึ่งเลยนะคะ ในเรื่องของยานะคะ ยานะคะในกลุ่มที่เรียกว่า calcium channel blocker นะคะ ส่วนใหญ่ยากลุ่มนี้ค่ะจะลงท้ายด้วย pine นะคะ ยกตัวอย่างเช่นยาแอมโลดิปีนเป็นต้นนะคะ กลุ่มนี้จะมีการใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ แล้วกลุ่มนี้ค่ะจะทำหน้าที่นะคะลดความดันนะ โดยวิธีการไปขยายหลอดเลือดค่ะ ซึ่งขาเนี่ยเป็นหลอดเลือดส่วนปลายนะคะ บางทีมันอาจจะมีการขยายหลอดเลือด แล้วทำให้แรงดันในหลอดเลือดที่จะตีเลือดกลับขึ้นมาสู่หัวใจเนี่ยค่ะน้อยลงทำให้มีการคั่งค้างของเลือดน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็สารน้ำต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้น ก็เลยจะทำให้